สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านและนี่คือคลิปเสียงสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC ครับ พบกันทุกๆวันยามเช้ากับเรื่องราวดีๆวันนี้มีเรื่องมาเล่านั่นก็คือ สร้างเสน่ห์ด้วยพลังคำพูด ผู้ฟังทุกท่านครับ การเสริมสร้างเสน่ห์ในสังคมด้วยหลักการพูดอันทรงพลังนั้นมีถ้อยคำน่าคิดดังนี้ครับ พูดแล้วเป็นเงินจงพูด พูดแล้วได้ทองหมั่นพูด พูดแล้วรุ่งเรืองขยันพูด พูดแล้วร่ำรวยเพียรพูด พูดแล้วมั่นคงต้องพูด พูดแล้วมั่งคั่งอย่าหยุดพูด พูดแล้วก้าวหน้ามีวาจาการพูด พูดแล้วเติบโตไม่โอ้อวดพูด พูดแล้วมีความสุขยิ่งต้องพูด พูดแล้วสมหวังชัดเจนเวลาพูด พูดแล้วมีพลังแบ่งปันการพูด พูดแล้วเกิดมิตรภาพจงพูดทุกวัน พูดแล้วกลายเป็นธุรกิจให้รักษาคำพูด พูดแล้วรักษาสัมพันธภาพมีศิลปะการพูด พูดแล้วชีวิตดีขึ้น พูดด้วยความจริงใจ พูดแล้วชีวิตราบรื่น ใส่ใจในทุกคำพูด พูดแล้วคนรัก พูดจริงจากใจ พูดแล้วคนชอบ พูดในสิ่งที่เขารัก พูดแล้วอนาคตดี ไม่พูดเรื่องลบ พูดแล้วมีมนตรายิ้มตลอดเวลาเมื่อพูด พูดแล้วมีราคา ปรารถนาดีตอนพูด พูดแล้วเกิดคุณค่า มีมาตรฐานการพูด พูดแล้วมีมูลค่า บริหารเวลามาฝึกพูด พูดแบบมืออาชีพ ต้องรู้จักหยุด การพูด ทุกท่านครับ เพียงเปิดหัวใจให้กว้างนะครับในการเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนเพื่อเป็นนักพูดมืออาชีพ สิ่งเหล่านี้สร้างสรรค์ได้นะครับ ชอบช่วงท้ายมากๆเลยที่เขาบอกว่า พูดแล้วมีราคา ให้ปรารถนาดีตอนพูด พูดแล้วเกิดคุณค่า จงมีมาตรฐานในการพูด พูดแล้วมีมูลค่า ให้บริหารเวลามาฝึกพูด การพูดแบบมืออาชีพต้องรู้จักการหยุดพูด ชอบมากๆเลยนะครับสำหรับผู้ที่ขีดเขียนเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมา เพราะว่ามนุษย์เรานะฮะไม่ว่าจะอยู่ในวิชาชีพใดนะครับ การพูดยังจำเป็นต้องมี จะพูดมากพูดน้อยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะนี่คือเสน่ห์ของการใช้ชีวิตอยู่ในสังคม สร้างเสน่ห์ได้ด้วยพลังของคำพูดนะครับ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการใช้คำพูด เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ